เอาละครับยกที่สามครับคู่ที่สองครับเตะซ้ายดักเอาไว้ครับภูผา เนี่ยครับดักเตะซ้ายครับดิโอนาต้าต่อยไม่ถึง ถีบขวาครับ ขยับเดินต่อครับดักถีบขวาเอาไว้ แข้งซ้ายมาครับต้องเก็บอาวุธหน่อยแหละครับดิโอนาต้าครับอืมหมัดขวาครับได้เสียว เลือดใครครับเอาเตะซ้ายครับหมัดหนึ่งสองครับ ขยับเข้าไปครับดิโอนาต้าเดินเร็วขึ้นนะครับในยกนี้ ช้าไม่ได้ครับชวนคุยไม่ดีครับอาวุธน้อยกว่าครับ แต่ว่าต้องอาศัย
เน้นๆเลยครับแข้งซ้ายนี่ครับ
จังหวะออกหมัดนี่มันยังระยะเงื้อมันยังสั้นไปหน่อยครับ อ่าเตะขวาสวยครับ ภูผาโต้ไม่ได้ครับ ดิโอนาต้า
ยังคงนี่ครับถ้าเกิดช้าก็โดนอีกแล้วครับ หวดเน้นๆครับซ้ายยาวๆดูครับว่าจะหาจังหวะเข้าไปต่อยได้ไหมครับ หมัดของดิโอนาต้า เพราะว่า เจอแข้งซ้ายก่อนทุกทีเลยครับ
ต้องฝ่าแข้งซ้ายเข้าไปครับ นักลงทุนบางคนนี่ต้องยอมเปิดซี่โครงรับแข้งครับเพื่อจะบวกหมัด นี่ยิ่ง แรงเหลือน้อยนะครับปาลากำกำกำปั้นนี่ก็จะเบาลงครับเพราะฉะนั้นนี่เร่งก็ต้องเร่งแล้วนะครับ เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแล้วครับเตะขวาแล้วก็หมดยก พร้อมทีมงานครับ ทุกวันอาทิตย์ครับ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีครับทาง เจ เค เอ็น หมายเลขสิบแปด
เอาละครับต้องเร่งเกมให้เร็วขึ้นเลยครับดิโอนาต้าครับ แม่เพราะว่าสามยกที่ผ่านมานี่ เจอแข้งซ้ายไปเยอะเลยครับ แต่ว่าก็ยังมีหาจังหวะโต้อยู่เหมือนกันแหละครับทั้งแข้งขวาแล้วก็หมัด แต่ว่านี่ฮะถ้าเกิดช้าก็โดนอีกแล้วครับแข้งซ้าย ดึงจังหวะหาจังหวะขยับครับ
อ้าวเตะหลุดครับโชคดีเหลือเกินครับที่ดิโอนาต้า
ครับ ดิโอนาต้ายังไงดีครับอาเตะขวามาได้หนึ่งครับ ซ้ายคือติดบังครับของภูผา ขยับเข้าไปช่วงกลางยกครับ แม่ยกนี้นี่ ดูว่าช้าลงไปแล้วครับดิโอนาต้าครับ คือไม่เดินนะแต่ก็ไม่ถอยครับ ก็เจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ ยกนี้นี่ ออกมาถอยแล้วก็แม่อาวุธก็ยังไม่ทำไม่ต่อเนื่องชัดเจนครับดิโอนาต้าครับ
เราเป็นคนดูไม่ใช่คนโดนนะครับนักมวยอาจจะเจ็บก็ได้นะครับตอนนี้ครับอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งครับหมดยกครับ ทำให้เกมยกนี้ อึดอัดแน่นอนแหละครับ ทีมงานสั่งให้ลุยหนักแล้วครับจะทำได้ดีขนาดไหนติดตามเลยครับ
ต้องต่อยแล้วครับ โอ้โห โดนเตะหงายท้องเลยครับ อ่าคือวันนี้เนี่ยพอไม่เดินหรือว่าเดินช้าเนี่ยก็เข้าทางภูผาเลยครับแบบนี้ ดูว่าหมัดจะเข้าไปต่อยได้ไหมครับ ทางด้าน ดิโอนาต้าครับ คือยังไม่เห็นจังหวะหวาดเสียวเลยนะฮะ เพราะว่าแหมก็เจอแข้งซ้ายก่อนทุกทีครับดิโอนาต้า ขยับเข้าไป เวลาก็ยังเหลือเยอะครับ ขอจังๆสักดอกหนึ่งครับผีจับยัดสักดอกหนึ่งฮะอ่ะต้อนเข้าไปต้อนเข้าไป ยังไม่ได้จังหวะต่อยครับแหมภูผาวันนี้ก็ถือว่าต่อยละเอียดนะครับ ก็รู้เลยครับว่าดิโอนาต้าพลังกำปั้นหนักครับ กาดไม่ตกแล้วครับก็ ไม่แลกไม่บวกด้วยครับ หวดเน้นๆครับแข้งซ้ายนี่ฮะหวดอีกแล้วครับ มีอีกไหมฮะดิโอนาต้าเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
อ่ะ พยายามจะฮุกซ้ายต่อยขวาตรงครับ ดูว่าจะพลิกเกมได้ไหมครับ ก็ตามภาพตามสายตานะ
รอเสียงระฆังอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ นักชกจากบุรีรัมย์ครับลูกศิษย์ของเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรือง อ่าแล้วครับ หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอกรรมการรวมคะแนนครับ ก็คงจะ ไม่มีปัญหาแล้วครับแบบนี้ฮะ รู้กันดีครับนักมวยเวทีครับกรรมการรวมคะแนนครับ แล้วก็หันไปที่มุมแดงครับภูผา พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนดิโอนาต้ามาหลอกยิม นี่ครับ อ่ะพัก